ก่อนอื่นอาจารย์ทุกท่านต้องเข้า เว็บโรงเรียนก่อน เมื่อเข้าเว็บโรงเรียนแล้วอาจารย์สามารถที่จะเข้าในส่วนของ Moodle ได้สองส่วนคือในโลโก้ที่เขียนคำว่า e-learning ตรงกลางของเว็บโรงเรียน หรือทางซ้ายมือที่เป็นเมนูเขียนว่า e-learning พอเข้ามาเสร็จปุ๊บจะมาหน้าจอนี้ เมื่อมาหน้าจอนี้แล้วให้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยเข้าคำว่าเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะมาที่หน้านี้ ชื่อรายวิชาของอาจารย์เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ อาจารย์สอนรายวิชาเยอะก็จะมีรหัสวิชาขึ้นโชว์เยอะตรงนี้ แล้วอาจารย์จะไปสร้าง รายวิชาของอาจารย์ แค่อาจารย์คลิก ในรหัสวิชาของอาจารย์ ก็จะมาในส่วนของหน้ารายวิชาของอาจารย์ เดี๋ยวนี้จะ ก็จะมาหน้านี้ เสร็จแล้วอาจารย์ก็เลือกคำว่าเริ่มการแก้ไข ในหน้านี้ พอเริ่มการแก้ไขหน้านี้ ตรงนี้ ในแต่ละรายวิชาของอาจารย์จะ มีสร้างหัวข้อให้ทั้งหมด ยี่สิบ หัวข้อ อาจารย์จะสร้างทั้งหมด ยี่สิบ ก็ได้หรือไม่สร้างก็ได้ ไม่ได้บังคับอาจารย์ แต่อาจารย์สามารถที่จะ หนึ่ง อันดับแรก เช่นหัวข้อหัวหัวข้อสุดท้ายไม่อยากให้ให้เด็กเห็น อาจารย์ก็มาเลือกตรงนี้แก้ไข แล้วก็เลือกการปิดตา ว่า ถ้าเปิดตาเด็กนักเรียนจะเห็น แต่ถ้ามาแก้ไขแล้วเลือกว่า hiding คือปิดตาก็จะไม่เห็น เด็กจะไม่เห็น แต่เราที่เป็นคนสร้างรายวิชาจะเห็น ต่อมามาเริ่มกันต่อตรงที่หัวข้อที่หนึ่ง สมมติเราอยากสร้างหัวข้อที่หนึ่งเป็นบทที่หนึ่งหรือหน่วยที่หนึ่งหรือสัปดาห์ที่หนึ่งก็แล้วแต่การดีไซน์ของบทเรียนของเรา เช่นเราจะเปลี่ยนหัวข้อคำว่าหัวข้อที่หนึ่งเป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง อันดับที่แรกคือสามารถมาคลิกตรงปากกาตรงนี้ได้ แล้วพิมพ์เลย พิมพ์แล้วกด enter หรือ สอง เข้าคำว่าแก้ไขด้านหลังแล้วแล้วกด edit ก็จะมาแก้ไขในส่วนตรงนี้ได้ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์เสร็จปุ๊บกดบันทึกการเปลี่ยนแปลง เมื่อกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้ว เราจะเริ่ม ในการทำบทเรียนของเรา อันดับแรกเด็ก เราอยากให้เด็กรู้ ใบความรู้ของเราก่อน ให้เด็กอ่านใบความรู้ของเรา โดยใบความรู้นั้น เพิ่ม อ่าอาจารย์ก็ต้องมาเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งเรียนรู้มาเพิ่มตรงนี้ ใบความรู้ของเรา เราจะเพิ่ม แหล่งเรียนรู้ เพิ่มแหล่งเรียนรู้แล้วก็เพิ่ม อ่ะเสร็จแล้ว อาจารย์ก็อาจจะเขียนตรงนี้ว่า ใบ เขียนหัวข้อว่าใบ ความรู้ ที่หนึ่ง ใบความรู้ที่หนึ่ง หรือใบความรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ แล้วอาจารย์ก็ มาอัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์ เลือกการอัปโหลด เลือกอัปโหลดไฟล์ เลือกไฟล์ ไฟล์ของอาจารย์ สมมติเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือจะเป็นไฟล์ Word หรือไฟล์อะไรของอาจารย์ก็ได้ แล้วอาจารย์กด Open กดอัปโหลดไฟล์ ไฟล์ก็จะขึ้นมาตรงนี้ คราวนี้ การแสดงผล พอคลิกเมนูแล้ว ขึ้นมาอีกหน้าจอหนึ่งหรือว่าขึ้นมาเป็น pop-up หรือขึ้นมาอะไรตรงนี้เรามามากำหนดในส่วนของตรงนี้ หรือเปิดหน้าใหม่ คลิกคลิก ใบ ใบความรู้แล้วเปิดหน้าใหม่แล้วก็มากดคำว่าเปิดตรงนี้ เสร็จปุ๊บก็มากดบันทึก บันทึกแล้วก็กลับไปในรายวิชาของเรา เราก็จะเห็นในส่วนของ ใบความรู้ที่หนึ่งปรากฏขึ้น เมื่อกี้ที่ตั้งว่าเปิดหน้าใหม่คือเมื่อเด็กเข้ามาในรายวิชาของเราแล้ว สัปดาห์ที่หนึ่งเห็นใบความรู้ เด็กมาคลิกที่ใบความรู้ปุ๊บ มันจะ เปิดหน้าขึ้นมาใหม่หน้าหนึ่งแต่สังเกตว่าหน้าแรกของเราหายไป จะกลับมาเป็นเป็นหน้ารายวิชาเราต้องย้อนกลับไปตรงนี้ เราไม่อยากทำอย่างนี้เราอยากให้ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งแบบนี้เลย ก็แค่ไปแก้ไขในส่วนของตรงนี้ เราก็คลิกคำว่าแก้ไขด้านหลัง แล้วก็เลือก การแสดงผล เลือกตรงนี้ เลือกเป็น ถ้าเลือกเป็นแบบอัตโนมัติมาดูผลกันว่า ถ้าเราเลือกเป็นแบบอัตโนมัติ ผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนอ่ะ พอเลือกเป็นอัตโนมัติปุ๊บ เมื่อเด็กเข้ามาในรายวิชาเราแล้วกดดูใบความรู้ที่หนึ่ง มันก็เหมือนเดิมเหมือนกับที่เราเปิดเมื่อกี้นี่เลย ไม่แตกต่างกัน เลือกเปิดหรือเลือกอัตโนมัติจะเป็นรูปแบบแบบนี้การแสดงผล แต่ อ่ะในกรณีที่เราไม่อยากกดตัวนี้ในการย้อนกลับมา เราก็มาเลือกแก้ไข เลือก การแก้ไข มาเลือกการแสดงผล เลือกเป็น embed ตัวนี้นะคะ เลือกอันที่สอง embed ตัวนี้ กดบันทึกปุ๊บ มาดูผลลัพธ์ กดคำว่าใบความรู้ มันจะฝังอยู่ในเว็บของเรา เราไม่ต้องมากดย้อนหลังนี้แล้ว เราก็พอเด็กอ่านใบความรู้ของเราในนี้เสร็จเรียบร้อย เด็กจะกลับไปในสัปดาห์ที่หนึ่งของเรา เด็กก็แค่มาคลิกตรงเมนูตรงนี้ ก็จะกลับมาในสัปดาห์ที่หนึ่งของเรา เราก็จะดูบทเรียนต่อไปได้ว่าอาจารย์สั่งให้ทำอะไร ในกรณีสอง อันนี้ผ่านไปแล้วกับการอัพไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ Word กรณีสอง อาจารย์อยากเอาไฟล์วิดีโอที่อาจารย์ตัดต่อขึ้นเว็บ หรืออาจจะลิงก์จาก YouTube ก็เข้าตัวนี้เพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูล แล้วก็มาเลือกเพจ กดเพิ่ม หัวข้อ อาจารย์ก็อาจจะเขียนว่าวิดีโอ เรื่องอะไรอาจารย์ก็เขียนไป อันนี้เขียนว่าเป็นไฟล์วิดีโอ เสร็จปุ๊บ เราจะเอาไฟล์วิดีโอมาจาก YouTube กรณีที่หนึ่ง ก็เราก็ต้องมาที่ YouTube ก่อน มาหาไฟล์วิดีโอที่ YouTube เสร็จปุ๊บ เจอแล้วเป็นไฟล์วิดีโอนี้ อาจารย์ก็กดคำว่าแชร์ กดคำว่าฝัง แล้วอาจารย์มาคลิกตรงนี้ คือ Copy คลิกขวา คัดลอก คัดลอกลิงก์นี้ทั้งหมด แล้วก็กลับมาที่รายวิชาของเรา เมื่อกี้นี้ ตรงนี้ ตรงคอน ตรงช่องคอนเทนต์ใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้มันย่ออยู่ อาจารย์ก็ต้องเลื่อนลูกศรลงมา แล้วกดตัวนี้ค่ะ เมนูสุดท้ายที่มันเป็นลูก เป็น ถ้าเอาเมาส์ไปวางมันจะเขียนว่า เอช ที เอ็ม แอล อาจารย์ก็กดตรงนี้ เสร็จปุ๊บ cursor จะอยู่ข้างหน้าสุด อาจารย์ก็แค่คลิกขวาแล้วเลือกคำว่าวาง วางลิงก์เมื่อกี้นี้ และอาจารย์ก็มากดตรงปุ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่ม เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้ที่เป็นแต่สัญลักษณ์มันคือเป็นรูปวงเล็บทับ อาจารย์กดปิดอีกหนึ่งรอบ วิดีโออาจารย์ก็จะฝังมาแล้ว จากข้อมูลเหมือนครั้งที่แล้ว อาจารย์จะการแสดงผลก็ไม่ได้มีอะไรตรงนี้ อาจารย์ก็สามารถที่จะกดบันทึกตัวนี้ได้เลย แล้วเราลองไปดู บทเรียนสื่อการสอนแบบวิดีโอก็จะปรากฏขึ้น คราวนี้อาจารย์ก็มาคลิก ถ้าเด็กเข้ามาปุ๊บ เด็กก็จะเห็นสองสื่อนี้ขึ้นมาแล้ว คลิกสื่อวิดีโอ กดคลิกปุ๊บ ผลลัพธ์ก็จะโชว์ตรงนี้ เป็นวิดีโอก็จะเล่นได้ อพออาจารย์ได้ใบความรู้ให้กับเด็ก และก็ add สื่อ เป็นวิดีโอให้เด็กดูเรียบร้อยแล้ว คราวนี้อาจารย์จะสั่งงานเด็ก อาจารย์จะสั่งงานเด็ก อาจารย์จะสั่งงานเด็ก อาจารย์ก็เข้า เพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งเรียนรู้ เสร็จแล้วอาจารย์เลือก assignment แล้วก็ เพิ่ม เพิ่ม อ่ะ อันแรกหัวข้อบอกว่าใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่หนึ่ง ใบงานของอาจารย์อาจจะเป็นไฟล์ Word อาจารย์อยากให้เด็กทำไฟล์ Word ของอาจารย์โดยที่ดาวน์โหลดไปแล้ว เด็กอาจจะไปพิมพ์ หรือเด็กไปอ่านโจทย์ของอาจารย์ แล้วอาจจะ เขียนหรืออะไรของเขาแล้วเขาสามารถที่จะ add ไฟล์นั้นส่งเราได้ ก็อาจารย์ก็มาเลือกตรงนี้ เลือก เลือก ใบงานที่หนึ่ง ใบงานของอาจารย์ นะคะ แล้วก็อัปโหลด อ่าเดี๋ยวมาดูอย่างเช่นของ อันนี้ตัวอย่างใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่หนึ่งของเราอ่าเราก็ทำมาว่าเป็นอะไรเด็กจะให้เด็กตอบ ตรงนี้จะให้เด็กตอบเด็กอะไร เราก็ add เป็นไฟล์ Word ไป เสร็จปุ๊บกลับมาตรงนี้ เขาบอกว่าเริ่ม เริ่มแล้วก็กำหนดส่งตรงเนี้ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องติ๊กก็ได้ ให้ติ๊กออกไปเลยให้เหลืออันนี้อันเดียว แล้ว ตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดว่า อาจารย์จะให้ส่งไฟล์งานเนี่ย จุดประสงค์คือเด็กโหลดไฟล์ Word ไปแล้ว แล้วเด็กจะต้อง พิมพ์ส่งหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตรงส่งไฟล์นี้กลับคืนมาให้ครู อาจารย์ก็ต้องติ๊กตรงนี้ว่าส่งเป็นไฟล์ ส่งเป็นไฟล์เนี่ยเขาให้ส่งสูงสุดถึงยี่สิบ เรามีแค่ไฟล์เดียวเราก็เลือกแค่ว่าให้เด็กส่งกลับหาเราเนี่ย คนละหนึ่งไฟล์แค่นั้นก็แค่ไฟล์เดียว คราวนี้มาตรงคะแนน ถ้าอาจารย์ไม่แก้ไขคะแนน คะแนนงานชิ้นนี้ใบงานชิ้นนี้จะเป็นร้อยคะแนน อาจารย์อาจจะแก้ไขว่าใบงานชิ้นนี้อาจารย์ให้แค่ ห้าคะแนน แล้วอาจารย์ก็ อาจารย์อาจ อาจจะเขียนคำชี้แจงตรงนี้นิดนึง ว่าใบงานชิ้นนี้อาจารย์ให้ทำอะไรบ้าง เช่นคำชี้แจงให้นักเรียนทำใบงานที่หนึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย เขาโหลดไฟล์ Word ไป แต่เวลาทำส่งเราให้เขาส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ โดยให้เขาเนี่ย ตั้งชื่อไฟล์เลขที่ตามด้วย ชื่องาน กำหนด ให้เด็กดูว่าอย่างนี้นะคำชี้แจงกับเด็ก แล้วเราก็มากดบันทึก เราก็จะได้เป็นรูปมือ ใบงาน พอเด็กเข้ามาปุ๊บเด็กจะเห็นไฟล์ที่สาม แล้วเด็กก็คลิก จะทำงานและเด็กก็ไปคลิกคำว่าใบงานที่หนึ่ง พอคลิกใบงานที่หนึ่งปุ๊บเด็กก็จะมาอ่านคำชี้แจงของเรา อ๋อ ตามนี้ แล้วเด็กก็โหลด โหลดใบงานของเราไป เมื่อโหลดใบงานของเราไปแล้ว พอเด็กทำเสร็จปุ๊บ เด็กจะส่ง เด็กเขาก็จะดูในรูปแบบของเขาที่เขาสามารถจะส่งได้ คราวนี้ เราจะมาตรวจใบงานของเรา ก็ เข้าที่เดิมก็คือเข้าตรงใบงานที่หนึ่ง แล้วก็มาเลือกว่าเราจะเลือกว่าเออ อันนี้อันนี้ยังไม่มีใครส่ง เดี๋ยวดูอันที่มีส่งอ่ะ เช่น อันนี้ ในกรณีที่เด็กเขา ส่งงานส่งส่งงานเราแล้ว จะเป็นรูปแบบแบบนี้ นี่เด็กเด็กส่งงานเรา เราก็มาคลิกที่นี่แหละ ที่เราส่งงานนี่แหละ แล้วก็คลิกเลือกห้องว่าเราจะเข้าห้องไหนอ่ะเช่นห้องห้านั่น เราก็มากด ตัวนี้ปึ้ง ก็จะมานี่คือการ ดูงานของเด็กตามห้อง เราเลือกเป็นห้องแล้ว ถ้าเราไม่เลือกเป็นห้องมันก็จะกลายเป็นว่าเราสอนสิบห้องก็จะโชว์เด็กปนกันอยู่สิบห้องอ่ะเราก็เลือกแยกเป็นห้องว่าเราเราจะตรวจห้องหนึ่งก่อน เมื่อตรวจห้องหนึ่งเราจะเห็น ไฟล์งานเด็กขึ้นมาอย่างนี้ เราก็จะสามารถคลิกตรวจแล้วก็พิมพ์ให้คะแนน แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน จนให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยมากด บันทึก มากดบันทึกเซฟ เราก็ให้คะแนน เสร็จหนึ่งห้อง เราก็กลับมา ทำทุกๆห้อง แล้วเราอยากจะเอา คะแนน ออกมา เป็นไฟล์ Excel เราก็เข้า ตรง ทางด้านซ้ายมือของเรา ที่เขียนคำว่า คะแนนทั้งหมด คลิกคำว่าคะแนนทั้งหมด เสร็จปุ๊บ มันจะมีคำว่า export อ่า export export เขาก็จะถามเลยว่า เราสร้างไว้เยอะ สมมุติว่าเราสร้างไว้เยอะ เราจะ export เมื่อกี้เราใบงานที่หนึ่งเราจะเอา export แค่ใบงานที่หนึ่งอ่ะเราก็ติ๊กอันอื่น ไม่เอาอันอื่นนะ เอาแค่ ใบงานที่หนึ่ง เราติ๊กแค่เอาใบใบงานที่หนึ่งออก เราเราให้เหลือไว้แค่ ใบงานที่หนึ่ง อ่าไม่เลือกแล้วเราก็คลิกคำว่าใบงานที่หนึ่งไว้ เราจะ export แค่ใบงานที่หนึ่งแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลด พอกดดาวน์โหลดปุ๊บจะเป็นไฟล์ Excel ขึ้นมา ไฟล์ Excel นี้เราก็เปิดมา จะขึ้นเลยว่า ชื่อนักเรียน ห้องชื่อ คะแนนใบงานที่หนึ่งคนนี้ที่เราตรวจไปได้คะแนนเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะมาใส่ในสมุด